ยัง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 
กูรู้เลย
เฮ้ย
ทำยัง
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ทำยังกันหน้าปวดขี้เลย
มึงอย่าดึงดิแมวเอ้ย
มึงไปนั่งตรงนู้นดิ
ทำไมเล่า
กีตาร์จะโดนหัวกูอยู่แล้ว
นี่มึงขัดขวางกูดังเลยเนี่ยมึงขัดขวางกูดังเลย
ก็มันจะถึงหน้ากูอยู่แล้วอ่ะ ไม่ถึง
จะตายเลย
เมืองหลวงไฟแรง
มันต้องยืนเล่น
เอาแล้วสนับสนุนไปสนับสนุน
ชายชอบ
เล่นแดดว่ะกูชอบมัน
อะไรนะ
อะไร
โซโล่มันดี
เออ
มันโซโล่มันดีว่ะ
เออเล่นกีตาร์ต้องยืนแล้วนั่งเล่นได้ไงเรา
เออ
อ้าวเหรอ
เออ
แล้วกูจะกินเหล้าไหมเนี่ย
เอ้ยเล่นก็เล่นจะกินก็กิน
เดี๋ยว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 ล่วงเดี๋ยวล่วง
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยคนมันเลยว่ะ
ฮะ
คนมันเออ
อะไรเออจริงเหรอเฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
หน้าปวดขี้
อ่า
ทำยังกันหน้าปวดขี้เลย
ไปเออ
แล้วนี่มัน
จะหล่นไหมเนี่ยจะหล่นไหมเนี่ย
นะ
ตัวอะไรเนี่ย
นะ
ตัวอะไรเนี่ย
หมื่นหก
เออหล่นไม่เป็นไรนะ
เอาเอารถเอารถกูไปเลยเอารถกูไปเลย
มึงอะไรเนี่ยแมว มือเกลียดจังขนาดไหนวะเนี่ย
มึงมึงจะเอากีตาร์มาโขกหัวกูกูไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงมนุษย์ต่างดาวไปไหนวะ เฮ้ย มีมนุษย์ต่างดาวเข้ามาในนี่เหรอ เฮ้ยไปบอกไปบอกมนุษย์ต่างดาวมาจับไหมเนี่ยตำรวจเนี่ยตำรวจจับมนุษย์ต่างดาวเลย
ทำไมไม่กล้า
อ้าวไปแล้วที่นานกูเชียร์กูแป๊บเดียวไปแล้ว
เอา
เอาน้ำ
คีย์ดิ
หึ
อ่ากองเชียร์หมด
ไปคีย์ดิ
คีย์อะไรอ่ะ
คีย์เพลงดิ
เชียร์ไปเติมน้
กลัวกลัวคีย์ไม่ทำสวย
อายทำไมไม่เห็นจะ
อะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวนี้ไม่มีนักดนตรี
นั่นแหละ
มีจะโดนตี
นักเชียร์ไป โดนตีหรือโดนตี
จะโดนตี
เฮ้ยมันมาด้วยกันเปล่าวะเมื่อกี้
ไม่รู้แถวมา
เออใครเอามาวะ
ไม่รู้
ใครเอามากลับวะเฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าไปรับมาเนี่ยเมื่อกี้
ขากลับกลับมาคนละทาง
เออกูว่าแล้วกูว่าแล้ว มันมีที่กลับแล้วไงโอ้โห มันจะใส่ใหญ่เลย
ขากลับมีเลเซอร์ เป็นเลเซอร์อะไรกลับไปพักซื่อ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า because
เฮ้ยเอาไม้ได้ไหมไม้ไม้
ฮะ
ไม้
ไม้เหรอ
เออโซโล่ไม้อยู่ดิ
ไม้
ไม้ไม่ใช่ไม้
ไม่รู้จักรู้จักแต่ไม้ไม้ไม่รู้จัก
เออ ผู้ชายคนนี้ ยังเป็นคนเดียวเธอ
เพลงอะไรล่ะ เพลงอะไรเราชื่อเพลงบอกมาดิ
ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันอันนี้นะละครชีวิต เออนี่
เอ้ยละครชีวิตเขียนไงวะ คนพีมาพอดีแล้ว
โอ้
ลอลิงลอลิงเออ
ละครชีวิตก็รอลิง
โอ้โหละครชีวิตมึงยังกดไม่เป็นกูว่าแมวกูว่าไอ้ไอ้ที่มึงอยู่ในแผนกมึงเนี่ยมันจะล้มสลายนะ
เออ
ล่มสลายแน่เลยว่ะ
เอาเอากูไม่ต้องเขียนหนังสือปั๊มอย่างเดียว
โอ้ เออกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ กูเชื่อเพราะมึงอยู่นะหมอละสองสามปี
เอ๊ะ
หมอละสามสองปี
บ้า บ้า
เออสี่
ปีละสอง
เอาปีละสอง
ไม่ใช่อ่ะ
มันคู่เกินไปเหมือนคู่เกินไปนะ
ในละครชีวิต
เออเกิน
เออ
ตายไหม
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอใช่เหรอไม่รู้เลย
แดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
ไม่ใช่
ใช่
อ๋อ
เอา
อ่า
ไปแตงด้วยเร็ว
ฮัลโหล
อ่ะคิดคิดหน่อยคิด
แตง
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
โอ้โหพี่ไบร์ท
แตงมาแตงเร็วช่วยเขาหน่อย
มาเล่นละครบทชีวิ
ร้องไม่ได้
ตหนัก
แต่ร้องไม่ได้
เออ
ฝากพ่อแม่มา
โอ้โห
พ่อพาคนไม่รู้จัก
สะเดา สะเดาสะเดา
จากคนที่รัก
หมวกไปไหนหมวก
จำดามาหา
หมวกนี่เปล่า
งานทำ
หมวก เอามาวางให้แน่
อาบเหงื่อตามน้ำคลั่งลงงา
เอาหมวกวางเนี่ย เดี๋ยวให้ไปยืนข้างนอก
น ขยันทุกวันด้วยความรู้
ด้วยความรู้ต่ำ
แต่
เหนื่อยยาก
เหนื่อยยาก
โอ้โห
แค่ไหน
เท่าใด
โอ้โหโคตรมันเลย
ใช้ แรงแรกจนเช้าเข้า
โอ้โหเพลงมันมากเลยว่ะ
เอกแม่งไม่เฝ้าเลยเนี่ย
เกิดมา
ทุกเช้า
ทำมาหาได้ไม่พอ
โคตรมันเลย
เฮ้ยมึงอย่าใส่ขนาดนั้นเลย
แรงอ่อนล้า
อ่อนล้านี่นะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู
อ๋อมีหน้ามันต้องดิ้นด้วย
้คนลวงหลอก
อ่ะไป
ตกงานบ่อยครั้ง
แข็งแข็ง
เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรงเพียงใดช้ำใจปวดร้าว กับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนแล้วละครบทชีวิตเศร้า
ไม่ไม่ได้เปิดไฟไว้แต่ไม่รู้น่าจะร้อนอยู่
ทุ่มเทเท่าไรได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา
โอ้ คิดถึงคิดถึง
ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ
คิดถึงคิดถึง ไม่เอาน้ำแข็ง
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ดูในคีย์อะไรวะ คีย์อะไรวะ
ระวังที่พระรามสอง
กับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน